แต่ของเคนนี่ฝันก่อนนะครับ เพราะ
อ่า
ก่อน 2 วันหรือเปล่า
ว่าไม่ ประมาณเกือบอาทิตย์
เออ
อืม
ฝันว่าได้เจอเขาแบบว่าเขาไปร้องเพลงที่เขาชอบ แล้วเราก็เหมือนไปหาไปแบบเฮ้ยก็แบบเซอร์ไพรส์เหมือนว่าเพราะว่าโดยชีวิตจริงเนี่ยไม่ได้เจอกับซันนี่มาประมาณ2 ปีกว่าจากที่เราที่ตอนนั้นที่เตรียมจะเป็นคอนเสิร์ตใช่แล้วก็มีโควิดก็ไม่ได้เจอมา2
โควิด
ปีกว่าแล้วอยู่ดีแบบไม่แปลกใจว่าไม่เคยฝันแต่ก็คือฝันถึงแล้วพออีกอาทิตย์หนึ่งพอมาเจอข่าวร้ายก็ยังแบบรู้สึกช็อกหน่อยๆว่าเอ๊ะ ทำไมเราฝันถึงหรือว่าเขาอาจจะณตอนนั้นที่เขาเจ็บหรือป่วยเขาอาจจะเริ่มแบบอาจจะคิดถึงเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดถึงเพื่อนใช่
ใช่แล้วพอมาได้ยินข่าวก็ตกใจ ใช่แล้วก็พอไปนึกถึงวันนั้นเพราะว่าวันนั้นแบบไม่ได้คิดอะไรไงว่าเอ๊ะอยู่ดีฝันถึงได้ไงคือแปลกใจเฉยๆใช่ครับ
คนอื่นมีไหม
ของจอยจะ
หลัง
ของจอยเป็นก่อนเสียชีวิต2 วัน
อืม
จะรู้สึก
แต่มีคนก่อน
ไกลมาก
จะเป็นใช่
เสียชีวิตมีคนฝันเนี่ยหลายคนนะพี่ตู่นันทิดาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ประมาณ2 ถึง 3 วันจะมีคนที่เราคุยด้วย
อืม ครับ
หลายๆคนที่มาก็รู้สึกมีหลายคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนึกถึงพี่ซันนี่เอ๊ะ
เออใช่
อืม
ทำไมถึงแบบอยู่ดีๆอ่ะปกติก็ไม่ได้แบบติดต่อกันเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนต่างมีภาระเนาะ
อืม ใช่
แต่วันนั้นคิดถึง แล้วก็หายไปเพราะว่าเราก็ยุ่งวุ่นวายกับลูกอยู่
ใช่ใช่
แล้วพอมาทราบข่าวก็ตกใจแล้ววันที่เราทำการ์ด ทำการ์ดเชิญ ที่เป็นกำหนดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างทำจอยก็ได้กลิ่น
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าโอเคพี่คงมาให้เรารู้ว่า
อืม
พี่ขอไปนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดไปเองอะนะแต่ว่า ก็ยังบอกคุณพี่ว่าเฮ้ยเราได้กลิ่นอะตอนที่เราทำ
อืม
แต่มันก็เป็นโมเมนต์ที่ ความทรงจำที่ดีอะค่ะ
แต่ของโก้กับแฟนคลับที่แบบว่าสนิทกับพี่ซันนี่วันที่3เข้าฝัน
อืม
ใช่มาฝันแต่แบบว่ามาแบบสนุกสนานร่าเริงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะแล้วก็จากไปอย่างแบบว่ามีความสุข
อืม
นะครับเราก็เลยอนุมานเองว่าพี่ซันนี่ happy แล้วก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีมีความสุขครับ
อ่ะ
ครับก็ วันนี้นะครับเป็นการมาส่งพี่ซันนี่เพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ในภพภูมิใหม่ในเส้นทางใหม่ของพี่ซันนี่เองก็อยากให้พี่ซันนี่เนี่ยได้นำเขาเรียกว่าบุญนะครับในชาตินี้ภพนี้นะครับแล้วก็บุญที่พวกเราเนี่ยร่วมส่งพี่ซันนี่เนี่ยให้เจอสิ่งดีๆในชีวิตชาติหน้าฉันใดนะครับก็ขอให้ อย่าพบเจอกับความลำบากความเศร้าใจสุขภาพแย่หรืออะไรก็แล้วแต่ให้มาสมบูรณ์เพราะว่าพี่ซันนี่เท่าที่ก็รู้จักมาเป็นคนที่ลำบากมาก สู้ชีวิตมากนะครับจนกว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายอดทนมากวันที่แบบว่าอย่าง พี่ตู่นันทิดาทำไมผูกพันกับพี่ซันนี่มากพี่ตู่ป่วยพี่ซันนี่ไปนอนเฝ้าพี่ตู่ตลอด แต่ พี่ซันนี่ป่วยแค่คำเดียวหรือโทรกริ๊งเดียวพี่ตู่ไม่มีเลยเขาเป็นคนที่เกรงใจมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็เรารู้สึกว่า ก็ถือว่า ถ้าจะคิดในแง่ว่า เขาน่าจะเป็นคนที่มีบุญที่สุดนะครับเพราะว่าเขาก็จากไปอย่างธรรมชาติแล้วก็ได้ไปอยู่บนสวรรค์นะครับเราตรงนี้ก็ส่งแรงใจแล้วก็ความปรารถนาดีไปให้ครับ